ผักวอเตอร์เครสนะครับถูกจัดให้เป็นราชินีของผักเพราะวอเตอร์เครสเนี่ยมีคุณค่า เพราะวอเตอร์เครสนะครับมีคุณค่าสารอาหารหลายชนิดเช่นกรดอะมิโนนะครับแคลเซียม กรดอะมิโนนะครับ กรดอะมิโนนะครับแคลเซียมช่วยในการ เสริมสร้างกระดูก แคลเซียมช่วยในการเสริมสร้างกระดูก วิตามิน E นะครับวิตามิน A ช่วยบำรุงและ วิตามิน E วิตามิน A ช่วยบำรุงและรักษาสายตาวิตามิน C มีส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตธาตุเหล็กช่วยในการผลิตเม็ดเลือดแดงแมงกานีสนะครับที่ช่วยในการทำงานของสมองและระบบประสาท และกากใยอาหารนะครับซึ่งดีต่อระบบขับถ่าย <coughs> นอกจากนี้นะครับวอเตอร์เครสยังมีคุณสมบัติพิเศษคือช่วย นอกจากนี้นะครับ วอเตอร์เครสยังมีคุณสมบัติที่โดดเด่น คือ ช่วยในการ ต้านมะเร็งเช่นมะเร็งรังไข่มะเร็งช่องปากและก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับ มื้ออาหารครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมหาผักวอเตอร์เครสมากินกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ ให้ความรู้สั้นๆวันละ1 นาทีทุกวันเวลา 7 โมงเช้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ